บางระจันค่ะ
โอเคครับ
วันนี้มันร้อนเหลือเกิน ร้อนนะพ่อนะ
พักผ่อนก่อนแม่มึง นั่ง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 มึงเอ้ยนั่งนั่งโอ้ย
เอ้ย ผักก็เหี่ยวหมดแล้วเนี่ย
เอานั่งหนูนั่ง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 
ทำอะไรกินจ้ะแม่จ๋าวันเนี้ย
ตากผักสิเนี่ย
เออ
แล้วพ่อจ๋าแล้วพ่อละจ๊ะ
เออ ต้องหาปืนอยู่ลูก ไอ เนี่ย พ่อได้ยินข่าวนะไอ้ว่าช่วงเนี้ย
ไหนเลยเป็นพม่า
ทัพทหารอังวะนะ
มันไม่ต้องแต่งตัวยากเลยเหมือน
เดินทางเข้าใกล้บ้านบ้านเราเมืองเราเข้าทุกวันทุกวันละแม่มึงทำอะไรก็ระวังด้วยนะ
เอออีหนูก็เหมือนกันไปไหนก็ระวังจะไปไหนก็บอกแม่บอกพ่อซะมั่ง
จ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าถ้าลูกไปไหนลูกจะบอกพ่อกับแม่นะจ๊ะ
ส่งเสบียงมาให้หมด
เออ
ส่งเสบียงมา
อุ้ย
เอาจ้าจ้าจ้า
เอาอะไรเอาไปหมดเลยจ้ะอย่าทำอะไรพวกเราเลยนะ
ข้าบอกให้ส่งเสบียงมา
เอาไปเลยจ้าเอาไปเลยจ้าอย่าทำ
จ๊ะ
เฮ้ย
พวกเราเลย
แต่ครั้งเนี้ย ข้าว่าข้าไม่เอาเสบียงดีกว่า
เออ
ท่านจะทำอะไร
เฮ้ยอย่าทำอะไรอย่าทำอะไรลูกเมียข้าเลยนะอย่า
อย่าเลยอย่าเลย
จัดการมัน
อย่า
ออกมาดิ หยุดไป
ลูกแม่
ข้าบอกให้หยุด
ไอ้ตัวเล็กมึง
เฮ้ย เดี๋ยวโดนตัว
ไอ้ตัวเล็ก
อย่าจากลูกไปแม่ แล้วลูกจะอยู่กับใคร
นี่เจ้า อย่าเสียใจไปเลย
แม่จะจากเราไปแล้ว
ตอนนี้เจ้าอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ไอ้พวกพม่ารามันมันเริ่ม
ช่วยแม่ฉันด้วย
เหิมเกิมทุกวันไปเถอะไปอยู่ค่ายบางระจัน
ช่วยพ่อกับแม่ฉันด้วย
ไปเถอะไปอยู่ค่ายระจันกับข้าไป
อย่าลืมกระด้งนะแม่
อุ้ยเอาของเล่นอะไรมา อย่าแตก อุ้ยเฮ้ยอย่าให้แตกนะเสียดาย ไม่มีกิน
โอ้ยทำกับข้าวอะไรนะแม่
ข้าวโอเค
จะแกงส้มหน่อยอะลูก
แกงเทโพได้ไหมจ๊ะเผื่อพี่ผักมา
ได้ได้ เอออีแพแฟง เอ็งเป็นไงมั่งอะลูก
เดี๋ยวก็ดีขึ้นจ้ะแม่ไม่เป็นไรหรอกแค่แพ้ท้องนิดหน่อยเอง
กำลังท้องกำลังไส้อะเอ็งไม่ได้มีตัวคนเดียวแล้วนะเอ็งต้องกินมากๆนะอีแฟง
จ้ะแม่
แล้วผัวเอ็งรู้ยังเนี่ย
ยังเลยจ้ะแม่เดี๋ยวพี่ทัพเขากลับมาเขาจะไม่สบายใจเอาเปล่าๆ เดี๋ยวให้ฉันมีโอกาสจะบอกเขาเอง
เออพอพูดถึงพี่ทัพอะ ป่านนี้พี่ทัพคงจะมาแล้วอะ แฟงเดี๋ยวข้าต้องรีบกลับแล้วอะ
จริงเหรอ
เออเดี๋ยวข้ามาใหม่แล้วกัน
งั้นข้าก็จะรีบไปหาผัวข้าสิถ้างั้นน่ะ
งั้นไปพร้อมกันเลยแล้วกันเนาะ
ก็ดีนะแม่จ๋าเดี๋ยวหนูเอาแกงเทโพไปฝากพี่ทัพนะ
เออเออเอ็งตักไปเยอะๆแล้วกันผัวเอ็งจะได้มีอะไรกิน
เดี๋ยวข้ามาใหม่แล้วกันนะแม่
ฉันไปนะแม่
เออเออเออเดินทางดีๆแล้วกันนะเอ็ง
จังเลยพี่ทัพจะมาแล้ว แต่เอ้ย ข้าดีใจจังเลย ผัวข้าจะมาแล้ว เตรียมกับข้าวไว้ให้ผัวข้าก่อนก่อนผัวข้ามา อ้าวพี่ทัพจ๋า กลับมาแล้วเหรอจ๊ะพี่
จ้ะ
เป็นไงบ้างจ๊ะพี่จ๋า ไปลาดตระเวนดูไอ้พวก
อ่ะ
อังวะเป็นยังไงบ้างคะพี่
ข้าเนี่ยหนักใจเหลือเกิน นับวันเข้าไอ้พวกอังวะยิ่งมาเข้าใกล้ค่ายของเรา เองต้องระวังตัวให้ดีนะแฟง
ทำไมล่ะจ๊ะพี่
พวกมันชักเหิมเกิมขึ้นทุกวันแล้วเข้าใกล้หมู่บ้านเราเข้าเรื่อยๆข้าไม่เคยสบายใจเลย
จริงเหรอจ๊ะ มามามาพี่มาเหนื่อยๆเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันจ้ะพี่
มาข้ามลังหิวเลย
จ้าแม่เอาแกงเทโพมาฝากพี่ด้วยจ้ะฉันตักมาตั้งสองหม้อจ้ะพี่
ไหนดูดิ มีอะไรบ้าง
จ้าแกงเทโพที่พี่ชอบกินอร่อยมากเลยจ้า
กินก็กินกับข้าเลยนะ
จ้า
ข้าป้อนเอง แฟง นี่เองไม่สบายหรือ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่จ๋าก็แค่ไม่สบายนิดหน่อยข้าแค่เพท้อง
ฮะ
จ้า
นี่เองพูดจริงหรือ
จ้าพี่จ๋า
เอ็งท้องเหรอแฟง
จ้า
จริงๆนะ
จ้าพี่ ลูกของเราจ้า
พี่ดีใจเหลือเกิน
จ้า ฉันก็ดีใจมากเลยจ้าฉันรอจะบอกข่าวดีพี่มานานแล้วจ้าพี่
แต่ใจหนึ่งข้าก็เป็นห่วง
ทำไมล่ะจ๊ะ
เอางี้ เดี๋ยวข้าจะให้อีจวงกับแม่ พาเองหนีออกหลังค่ายไปอยู่ที่กรุงศรีเองจะได้ปลอดภัย
ไม่ข้าไม่ไป ข้าจะอยู่รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่ไปจนตาย ถึงแม้ข้าจะตายข้าก็จะพร้อมจะตายไปกับพี่กับลูกที่บ้านข้าละจันนี้
โอ้แฟง
ข้าไม่ยอมไปหรอกพี่ ข้ารักพี่นะพี่ทัพ
พี่ก็รักเจ้านะ
ข้างหลังร้องไห้
เฮ้ยไอ้จันหนวดเขี้ยว
ไอ้ทัพ จากที่แกไปตะเวนดูเหตุการณ์นอก ค่ายละจันอ่ะข้าอยากรู้ว่าตอนเนี้ยเหตุการณ์ของเมืองอังวะ ทัพของมันอ่ะ มีความคืบหน้าถึงไหนแล้ว
ถูก เขาต้องเหม็น บัดนี้ ไอ้พวกอังวะมันเข้าใกล้ค่ายเราทุกทีแล้ว
และอีกอย่างนะมันทั้งเหิมเกิมทั้งปล้นฆ่าข่มขืนปล้นสะดมทุกสิ่งทุกอย่าง คาดว่าอีกไม่นานเนี่ย ก็น่าจะถึงค่ายละจันของเรา
อย่างนี้นะพวกเอ็งสองคนน่ะ ต้องคอย
แย่แล้วแย่แล้วพี่สัง
อะไร
พ่อแท่น
จวงอะไร
พ่อแท่นกำลังจะสิ้นใจ
เอ้า
ฮะ
เอาไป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 
ไปเร็ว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 
เร็ว
มันต้องฮูดเนาะแสดงเป็นคุณเหม็นนะโคตรดี
แล้ว
ดีมาก
มาเพื่อตาย มาเพื่อตาย
พ่อแท่นเป็นไงบ้างพ่อแท่น
พ่อแท่น
พ่อแท่นทำใจดีๆไว้ พ่อแท่น
จัน
ไอ้ทองเหม็น ไอ้ทับ ไอ้สัน
ข้าอยู่นี่แล้วข้าอยู่นี่แล้ว
ข้าก็อยู่นี่แล้วท่าน
คงว่าจะอยู่ไม่นานแล้ว
ท่านอดทนหน่อยท่าน
เราเป็นห่วงอาจารย์ยิ่งนะ ผมไม่รู้จะฝากใครได้ครับแต่เขาทั้งสี่คน
พ่อแท่น พ่อแท่น
แท่น
พ่อแท่น
ฝาก
อาจารย์ด้วย
พ่อแท่น
พ่อแท่น
ค่ายละจันสิ้นพ่อแท่นแล้ว
ข้าไอ้ทัพ
ข้าไอ้สัง
ข้าไอ้ทองเหม็น
ใครค่ะ จัน
พวกเรา จะปกป้องค่ายละจัน จนเลือดหยดสุดท้าย ขอแท่นหลับให้สบายเถิด
ท่านต้องเจอกู
พ่อไม่ต้องเป็นห่วง ข้า ไอ้จันจะดูแลและปกป้องคนในค่ายนี่เอง
ตอนมาลำบาก บางระจัน
เวลานี้ข้าศึกมันก็บุกเข้ามาเต็มทีแล้วนะ
ใช่พ่อจัน
เจ้าสองคนน่ะก็ตรวจดูเวรยามเข้าเฝ้าเข้า เพราะอีกไม่นานน่ะมันก็มาถึงค่ายเราแล้ว หมดพ่อแท่นแล้วด้วย
ท่านไม่ต้องกลัว ถ้าไอ้ทองเหม็นจะรบเคียงบ่าเคียงไหล่ท่าน เราบอกแล้วไงว่าเราจะไม่ทิ้งกันตายก็ตาย
เออตายก็ตาย
โอ้ย นับภาษาจะพึ่งปืนใหญ่จากกรุงศรี
แล้วตอนนี้สิ้นพ่อแท่นแล้ว ชาวราจันน่ะ ก็ไม่มีใบบุญ สงสัย ฉันน่ะ จะต้องไปนิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติ เพื่อที่จะมาเป็น ขวัญและกำลังใจให้กับชาวบ้านราจันของเรา งั้น
ข้าก็เห็นด้วย
ฉันเร่งไปก่อนนะ
เออไปเถอะ
ไปเถอะ
ท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ขณะนี้ บ้านละจัน ได้สิ้นเพราะท่านแล้ว ชาวบ้านละจัน ขาดร่มโพล่มไทร ขวัญหนีดีฟอ ข้า จะขอนิมนต์พระอาจารย์ ไปเป็นขวัญและกำลังใจ ให้กับบ้านละจัน เจ้าค่ะ
กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ อ่ะก็ได้ อาตมาจะยอมไป ตามคำตามนิมนต์ของ ชาวบางระจัน
พวกเรา ท่านอาจารย์ธรรมโชติมา
กราบนมัสการท่าน
ที่ค่ายบางระจัน ยังอยู่ได้ทุกวันนี้ ก็เพราะความสามัคคีของพวกเจ้า อยากให้พวกเจ้ารักษาสิ่งนี้ไว้ ก่อนจะออกรบ ข้าขอมอบสายศีลมงคล ให้แก่ทุกคน